สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ เข้าป่าเก็บเห็ดกันอีกเหมือนเดิม เห็ดสวยๆเลยค่ะ เห็ดก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่ แล้วแต่ที่ลุ่มที่ดอนเนาะค่ะ ตรงไหนที่ดอนก็จะดอกเล็ก เพราะว่าเขาขึ้นที่หลังนั่นเองค่ะ แต่สำหรับที่ลุ่มดอกจะใหญ่ ช่วงตรงนี้เขาขึ้นในดงหญ้าแล้วทีนี้มันก็อยู่ที่ดินด้วยค่ะ ตรงไหนเป็นดินหนอง เห็ดก็จะดอกใหญ่นั่นเองค่ะ ช่วงตรงนี้มันเป็นโคกเป็นเนินก็ ดอกเห็ดก็จะประมาณนี้แหละค่ะคลิปนี้วิดีโอนี้วันนี้เรามาเก็บเห็ดไปผึ่งแห้งค่ะ กอนี่ก็จะเป็นที่ลุ่มที่หนองนั่นเองค่ะ มันเป็นเนินแล้วทีนี้เวลาฝนตกมันก็มาน้ำขังมันก็จะขึ้นมาก่อน ช่วงตรงไหนที่ว่าเป็นเนินก็ขึ้นที่หลังก็จะดอกเล็กแบบนี้ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็เก็บค่ะ เพราะว่าเราเก็บในช่วงก่อนหิมะจะเทนั่นเองค่ะ มัวแต่เลือกอยู่เดี๋ยวจะไม่ได้ เห็ดไปผึ่งแห้งกับไทยนั่นเองค่ะ คลิปนี้เราเก็บเห็ดไปผึ่งแห้งกับไทยค่ะ ก็เลยถือโอกาสเด็ดเอานะคะ เห็ดทำแห้งถ้าว่าช่วงตรงขาเขามันจะแข็งค่ะ ก็อยากได้แต่เฉพาะตรงช่วงดอกของเขา แต่ทีนี้วันนี้ก็รีบร้อนหน่อยก็เลย เข้าป่าที่ว่าไม่ไกลถนนนักหนา ก็เลยเจอดงเห็ด กำลังขึ้นใหม่อยู่ก็จำเป็นต้องเอานะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็เอาแล้ววันนี้ ดีกว่าหิมะจะตกมา ทับถมเราจะมาเอาไม่ได้นั่นเองค่ะ อากาศก็หนาวหนาวฝนก็รินค่ะ แต่ทำไงได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ใต้ฟ้า แล้วก็อยู่เมืองหนาวด้วย มัวแต่กลัวหนาวก็จะไม่ได้ทำมาหากินค่ะ เห็ดก็เป็นดงเป็นแพอย่างกันนี้แหละค่ะ ถึงบอกว่าหนาวขนาดไหนก็ต้องออกมา ฝนชุกเกินค่ะ ดึงเห็ดออกมา ดินตรงนี้มันแน่น พอดินมันแน่นแล้วทีนี้ก็ได้แต่หัวเห็ด ขาเห็ดไม่ขึ้นมาค่ะ ก็ดีจะได้ไม่ต้องไปตัดเนาะค่ะ เฮ้อ อันนี้ ยายสนเจอลูกฟุก หลายๆคลิปงานเข้าค่ะ เก็บกองไว้แล้วก็ต้องไปนั่งตัดขาอีก ดอนนี่ไม่ต้องไปนั่งตัดขายากค่ะ พยายามจะถอนให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมแต่ขาไม่ขึ้นมา มาแต่หัว เห็ดก็เป็นดงเป็นดอนแบบนี้แหละค่ะ ได้ขยุมเอา ใครจะอดใจไหวเนาะค่ะ หนาวขนาดไหนก็ต้องออกมา อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะ เก็บไปก็ออนซอนไปค่ะ ทั้งถอนทั้งตัดและคลิปนี้ หนาวด้วยค่ะ มือแข็งแล้ว เห็ดก็เป็นป่าเป็นดงเป็นดอนจนจะหาที่นั่งเก็บไม่มีแล้วค่ะ ต้องแหวกเอา เยอะมาก มาเก็บด้วยกันค่ะ เห็ดเป็นป่าเป็นดงเป็นแพไปเลย เห็นเก็บเก็บอยู่นี่ชอบกินค่ะ ในช่วงหิมะตกก็ไปไหนไม่ได้บางทีขี้เกียจไปตลาดไปหากับข้าวมันไปยาก ก็ได้เห็ดกับได้ผักนั่นแหละค่ะ ที่เราเก็บเอาไว้นั่นแหละค่ะ ถึงบอกหากินตามฤดูกาล พอหมดฤดูกาลเห็ดหรือว่าเก็บผัก เราก็ได้งัดในช่องฟิตนี่แหละค่ะ ออกมากินกินตามมีตามเกิดค่ะ เมียฝรั่งขี้นกพี่น้องเอ๋ย ไม่หากินอย่างกันนี้ก็จะไม่มีเงินเก็บไปไทยเนาะค่ะ ค่าตั๋วก็แพง อันนี้แหละค่ะ ถ้าถอนมารากเขาไม่ขาดมันก็จะได้มาแบบนี้ เอามาก็กินไม่ได้ค่ะ ขามันเปื่อยค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวๆ อันนั้นมันเปื่อยนะคะ ฝนมันชุกเกินนั่นเองค่ะ เห็ดเป็นป่าเป็นดงเป็นดอนไปเลย อดใจไม่ไหว โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย Heippa kaikille, thank you so much.